เฮงเฮง101รถบ้านพรีเซนต์ Ford Ranger XLT Super Cab แคปเปิดได้ สีเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม รถบ้านแท้ 100% ราคาพิเศษ ดาวน์ถูกผ่อน 2,990 บาท เงื่อนไขอาจเปลี่ยนแปลงเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดครับ ตัวท็อป ออปชั่นเพียบ พวงมาลัยแอร์แบ็ก วิทยุใหม่รองรับ CD MP3 ด้านในเนี้ยบ เบาะสะอาดไม่มีขาด ขึ้นลงสะดวกด้วยระบบ Open Cab เครื่องยนต์ดีเซล WL 2,500 ซีซี ประหยัดน้ำมัน แรงด้วยระบบเทอร์โบ สมรรถนะ 121 แรงม้า คานหน้าเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม น็อตเดิมไม่มีขยับ และท้ายสุดเชิญรับชมรีวิว เทสไดรฟ์การลองขับได้เลยครับ